ไม่ได้ถามไม่ได้ถามมันไม่อยู่ไหนเป็นยังไง ทำยังไงทำไมฮะ บอกแม่ทำไม
สะเทือนใจจริงๆนะคะคุณผู้ชมนี่คือแม่ของน้องโยโย่ค่ะ แม่พอรู้ว่าลูกชายจมหายไปในอ่างเก็บน้ำแห่งนี้ร้องไห้ปานจะขาดใจเพราะไม่เชื่อว่าลูกชายจะจมน้ำและยังบอกให้เพื่อนของลูกชายโทรไปหาสิโทรไปโทรไปหาเดี๋ยวนี้ว่าโยโย่อยู่ไหนเอาโยโย่กลับมาโยโย่ซ่อนอยู่ตรงไหนคือแม่ไม่เชื่อว่าน้องจมน้ำตายและเพื่อนเสื้อดำคนนี้ค่ะคุณผู้ชมก็ก้มกราบแม่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่เย็นวานนี้นะคะเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งว่ามีคนจมน้ำจุดนี้คืออ่างห้วยเกินตำบลบ้านกวางอำเภอสูงเม่นจังหวัดแพร่ทางด้านกู้ภัยแล้วก็นักประดาน้ำต้องงมหาร่างนะคะเห็นบอกว่าจุดนี้เนี่ย ก่อนจะเข้ามามันต้องผ่านป่าเพราะมันเป็นป่าท้ายหมู่บ้านจากสันอ่างเข้าไปเนี่ยคือระยะทางต้องไปอีกหนึ่งกิโลเมตรทีนี้สอบถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นไปเจอเพื่อนผู้ตายชื่อว่าปฏิภาณทองตันอายุสามอายุยี่สิบเอ็ดปีคนเนี้ยที่ก้มกราบแม่ เขาบอกว่าตัวเขากับเพื่อนมากันทั้งหมดสามคนด้วยกันรวมผู้ตายด้วย ก็กำลังหาคอนเทนต์กันว่าเอ๊ะจะไปถ่ายคลิปทำคอนเทนต์กันตรงไหน Search จี พี อาร์ เอส ค่ะเอ่อ Search จี พี เอส หา location ปรากฏว่ามีอ่างเก็บน้ำตรงนี้ก็เลยชวนกันมา
อืม
ซึ่งตอนนั้นช่วงที่มาก็นั่งดีดกีตาร์กันที่ริมอ่างอยู่จู่ๆตัวตัวปฏิภาณเองนะคะ เขาลงไปล้างเท้าในอ่างเก็บน้ำรองเท้าเกิดลอยน้ำเขาก็เลยกระโดดลงน้ำไปเก็บรองเท้าเพราะคิดว่าน้ำไม่ลึกแต่ตรงนั้นมันเป็นดินดูดเลยทำให้ตัวเขาจมลงไปตอนนั้นเขากำลังจะหมดแรง ผู้ตายคือน้องโยโย่ถอดเสื้อ แล้วกระโดดลงไปช่วยค่ะแต่น้ำมันลึกมากและทั้งตัวเขากับตัวโยโย่เริ่มหมดแรงโยโย่เลยตัดสินใจใช้เท้าถีบตัวปฏิภาณให้เข้าฝั่งไปก่อนเพื่อที่จะบอกเพื่อนว่าเฮ้ยเราต้องแยกกันว่ายน้ำกลับขึ้นฝั่งนะเขาก็เลยกัดฟันว่ายจนขึ้นฝั่งได้และมีเพื่อนที่อยู่ที่ฝั่งช่วยดึงมือขึ้นไป แต่โยโย่ค่ะ
ครับ
โยโย่เกิดหมดแรงก่อนแล้วหายไปโดยไม่ได้ว่ายน้ำเข้าฝั่ง ฟังเสียงปฏิภาณค่ะ
ลงไปเอารองเท้า
เออ
แล้วเพื่อนเห็นผมเหมือนจะฝืนแล้ว มันก็เลยว่ายลงไปช่วยผม
หมดแรง เออ
จังหวะมันถีบผมปุ๊บ ก่อนถีบมันพูดว่าเดี๋ยวเราว่ายน้ำพร้อมกัน แล้วมันก็ถีบผม แล้วมันก็จมลงไปเลยครับ
เรื่องนี้คุณผู้ชมคะคนที่อยู่ในพื้นที่เขารู้ดีปกติอ่างน้ำแห่งนี้ไม่มีใครได้เข้ามาหรอกเพราะเขาบอกว่ามันน้อยครั้งน้อยคนส่วนใหญ่จะเป็นคนหาของป่านะคะ
ยังไงครับ อืม
ข้อมูลนี้มาจากผู้ใหญ่บ้านหมู่หกค่ะคุณเชิดชัยสร้อยสายบอกว่า ปกติชาวบ้านไม่มีใครเข้ามาเพราะว่าถ้าใครเข้ามามักจะเจอสิ่งเร้นลับและตามความเชื่อของชาวบ้านบอกว่าน้ำในอ่างเนี่ยมันมีรสชาติเค็มนะคะ
เฮ้ย ครับ
เป็นจุดของตาน้ำและยังเป็นทางสามแพร่ง
อ๋อ
ทางสามแพร่งเนี่ยมันก็ชาวบ้านก็เชื่อว่าเป็นทางที่
เป็นจุดศูนย์รวมนะ
อ่า
ของหลาย ๆ อย่าง โดยเฉพาะเรื่องของพลังงาน อาจจะเป็นพลังงานด้านลบ อะไรอย่างงี้นะ สิ่งที่ไม่ค่อยดีเท่าไรอืม
ใช่ค่ะ ถูกต้อง ดังนั้นชาวบ้านที่ผ่านมาแถวนี้ส่วนใหญ่เข้ามาหาของป่าตามปกติจะไม่มีใครแวะมาที่อ่างเก็บน้ำไม่เคยมีเหตุการณ์จมน้ำแบบนี้มาก่อนนี่เป็นครั้งแรกซึ่งทั้งสามคนนั้นเป็นเด็กต่างหมู่บ้านซึ่งชาวบ้านแถวนี้จะไม่เข้ามาเพราะจุดนี้มันเป็นทางตันนะคะ ขณะที่หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ก็ใช้นักประดาน้ำค่ะงมหาแต่ก็ยังไม่เจอคาดว่าตามคำบอกเล่าของเพื่อนผู้สูญหายนั้นพยายามชี้จุดว่าตรงนั้นบ้างตรงนี้บ้างอาจจะเป็นเพราะอารามตกใจอะค่ะเลยตอนนี้ยังไม่เจอนะคะคุณผู้ชมจนล่าสุดเมื่อช่วง สิบเอ็ดโมงที่ผ่านมาชุดค้นหา กลับเข้าไปในพื้นที่เพื่อหาอีกครั้งหนึ่งโดยมีการนำเรือค่ะแล้วก็ชุดประดาน้ำ แล้วก็ทำการค้นหากันอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เมื่อคืนนี้ยกเลิกกันไปตอนเที่ยงคืนทีนี้คุณผู้ชมคะมีครอบครัวของน้องโยโย่ผู้สูญหายและเพื่อนๆมาเฝ้าดูปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่อย่างใกล้ชิด เจ้าหน้าที่ก็ได้มีการวางแผนกันนะคะว่าจะค้นหาตลอดทั้งวันจนกว่าจะพบร่างของน้องโยโย่ ทีนี้นะคะคุณผู้ชมจากการสอบถามจุดจม จากเพื่อน ก็มีการถามกันอีกครั้งหนึ่งเนื่องจากว่าอ่างที่เก็บน้ำนี้มันเป็นพื้นที่กว้างมากคุณผู้ชมลองดูภาพซ้ายกว้างจริงๆนะพี่กล้า
ครับ ใช่ คือถ้า ถ้าเราดูแบบด้วย ด้วยตาผิวเผินมันอาจจะดู เอ้ย ไม่ได้กว้างมาก แต่ถ้าลงพื้นที่จริงนะ
อืม
เราจะเห็นเลยว่า เอ้ย บางจุดมันกว้างสุดลูกหูลูกตามากเลยนะ มันไกลมากจริงๆ
ใช่ ระดับน้ำในอ่างก็เพิ่มสูงขึ้นเล็กน้อยด้วยจากเมื่อคืนนี้คะแล้วก็สีน้ำคือเปลี่ยนเป็นสีแดงเข้มแล้วก็คาดว่าเป็นเพราะสภาพฝนที่มันไหลลงมาเนี่ยแหละแต่ทีเนี้ยความกังวลของเจ้าหน้าที่แล้วก็นักประดาน้ำเขาหวั่นว่าถ้าฝนตกลงมาอีกจะทำให้การค้นหายากลำบากและเจ้าหน้าที่ที่งมลงไปบอกว่าอุปสรรคใต้อ่างมันมีอะไรรู้ไหมคะ
ครับ ครับ
คุณผู้ชมอ่างเก็บน้ำด้านล่างเนี่ยตามคำบอกเล่าชาวบ้านเลยมันมีขั้นบันได
อ๋อ
ด้านล่างมันเป็นโคลนมีกิ่งไม้
โอ้นี่ อืม
งมหายากลำบากมากๆยิ่งถ้าเพื่อนของผู้สูญหายเนี่ยชี้จุดพิกัดไม่ได้แล้วยิ่งค้นหายากจริง
ครับ คือเชื่อว่าตอนนี้ครอบครัวเองก็ให้กำลังใจนะครับ แล้วก็ลุ้นก็คือเอาไงก็ขอให้โยโย่เนี่ยรอดนะ แล้วก็ขอให้เจอนะครับในสภาพที่ทุกคนบอกว่าขอให้ยังมีชีวิตอยู่นะครับ ซึ่งเจ้าหน้าที่เองทำงานด้วยความยากลำบาก ความเชื่อก็ส่วนความเชื่อแหละ แต่ว่าต้องเตือนน้องๆนะ
อืม
เวลาที่มันเป็นช่วงฝนน้ำหลากอะไรแบบนี้มันพัดมาทุกอย่างเลย ตรงจุดไหนเนี่ยที่ดูแล้วไม่น่าปลอดภัยอย่าไปเล่นเลยฮะโคลนมันก็เยอะด้วยเนาะ
ใช่ ค่ะ อืม
อืมเนี่ยฮะระมัดระวังเรื่องของน้ำกันด้วย